90 ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวจนอาคารของสตง.พังถล่มลงมานะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตอย่างต่อเนื่องนะครับพาคุณผู้ชมไปดูภาพสดๆณขณะนี้กันเลยนะครับตอนนี้ด้านบนของซากอาคารนะครับจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ที่ด้านบนนะครับของอาคารซากอาคาร30ชั้นที่เกิดการพังถล่มลงมานะครับอุปสรรคสำคัญในวันนี้เนี่ยนะฮะก็คือจะต้องเริ่มนำคานที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะค่อยๆลงมาทีละชั้นทีละชั้น ก็ต้องมีการเปิดปฏิบัติการใช้เครื่องจักรหนักนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงมีความหวังอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปย้อนดูเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้ากันนะครับความคืบหน้าของการค้นหาผู้สูญหายเหตุแผ่นดินไหวตลอดช่วงเช้านะครับทีมกู้ภัยนะครับปฏิบัติงานอยู่ด้านบนนะครับโดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้าไปบัญชาการนะครับวันนี้ ตึกที่อยู่ด้านข้างนะครับเริ่มที่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไป บัญชาการอยู่ได้นะครับท่านผู้ว่าก็ขึ้นไปอยู่บริเวณตึกด้านข้างของซากอาคารที่พังถล่มลงมาด้วยนะครับเบื้องต้นมีการยืนยันการพบร่างผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด5รายโดยพบในพื้นที่โซน B และโซน C นะครับจากลักษณะการพบร่างเนี่ยมีซากอาคารถล่มเนี่ยทับร่างผู้เสียชีวิตอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะนำร่างออกมาได้ในทันทีนะครับเนื่องจากเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายกับทีมกู้ภัยครับ สำหรับวันนี้กู้ภัยก็วางแผนนะครับที่จะใช้เครื่องจักรหนักนะครับในการ เข้าไปเคลียร์ซากปรักหักพังนะครับเข้าไปถึงจุดที่คาดว่าจะยังมีผู้สูญหายนั้นติดอยู่โดยแผนการก็จะเริ่มยกคานด้านบนลงมาทีละชั้นนะครับเพื่อดูว่าจะมีผู้รอดชีวิตอยู่หรือไม่นะครับแม้ว่าตามหลักการแล้วเนี่ยนะฮะหากการค้นหายาวนานเกินกว่า72ชั่วโมงโอกาสในการรอดชีวิตอาจจะลดน้อยลงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับยังคงมีความหวังแล้วก็อยากที่จะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลขของ ผู้ประสบเหตุในครั้งนี้นะครับ ทางศูนย์บัญชาการเนี่ยสรุปเอาไว้ตอน 11 นาฬิกานะครับจำนวนผู้ประสบเหตุมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด13รายนะครับเป็นผู้ชาย8ผู้หญิง5ผู้บาดเจ็บ9รายนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการค้นหาอีก74รายนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับแม้ว่าถนนกำแพงเพชร2จะยังคงปิดการจราจรนะครับแต่พบว่าผู้ประกอบการในย่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น JJ Mall หรือว่าตึกแดงวินเทจรวมไปถึงตลาดนัดจตุจักรนะครับตอนนี้วันนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับ